หิมะแรกของปีมาแล้วนะคะ เริ่มละลายแล้วเหมือนกันเพราะว่าตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตื่นเช้ามาหนึ่งก็ มาส่องดูแต่ว่ามันก็มืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็น คิดถึงเจ้าเหมียวตัวนั้นเลย ไม่รู้เจ้าของกลับมาจากโรงพยาบาลหรือยัง เดี๋ยวหนึ่งจะเอาขึ้นให้ดูนะคะ ว่าเมื่อสามวันที่แล้วว่าหนึ่งไปเจอเขานะคะ คือหนึ่งเจอมาหลายรอบแล้วล่ะ เขาก็มาพันแข้งพันขาแล้วก็บางทีหนึ่งเลิกงานหนึ่งก็แวะซื้ออาหารไปให้เขานะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขากลับมาหรือยัง และเห็นหนาวๆหิมะเยอะๆแบบนี้น่าสงสาร ไม่รู้เจ้าของกลับมาหรือยัง เริ่มสายแล้วหิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ ไม่เอา เปิดประตูให้ไม่ได้ ไม่มีคนเปิดประตูให้ นั่งรอ โอ้ยน่าเอ็นดู นั่งรอฝนตกด้วยนะ หนาวด้วย นะมาเช็ดขาหนึ่งจน แห้งหมดแล้วมั้งเนี่ย มีรอยเปียกที่ขา พอเรียกก็เดินมาหา เอา เปียกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง เจ้าของไม่อยู่บ้าน เจ้าของคงไม่อยู่บ้านแหละ แล้วฝนตกด้วย อืม เจ้าของไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ฝนก็ตก แล้วก็ไม่มีคนเปิดประตูให้ เมื่อกี้เขานั่งรอประตูหน้าบ้าน อุ้ย <laughs> โอ้ กลัว ตกใจ คิดถึงออลิ เห็นแมวแล้วคิดถึงออลิ เจ้าของเขาก็ไม่มาเปิดประตูบ้านให้ สงสัยไม่มีใครอยู่นั่นแหละ อ่ะ เช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งก่อน เอาเล่นใบไม้ ไปละ แค่นี้แหละ แมวเวลาเขาจะทักใครเขาก็จะทักอยู่แค่นี้ นิดๆ ไปละ ไม่รู้เจ้าของเขาแอบดูว่านะ น่าจะไม่มีแหละ เขาไม่มีที่ ที่ ที่นั่งคอยเนาะ ไม่เหมือนบ้านหนึ่งเนาะ มันจะมีที่หลบ อย่างออลีน่ะ เขาเข้าไปหลบฝนหน้าบ้านได้ แต่ว่า บ้านหลังนี้เขาไม่มีที่หลบฝน นอกจากหลังบ้านน่ะ บายบาย
ไปละ
บายบาย บายบาย มองตาม <laughs> วิ่งตาม ทำไงล่ะทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าแมวใคร วิ่งตามนะเข้าบ้านนั้นแล้ว อ่าตรงนั้นมีที่หลบอ๋อบ้านหลังนั้นมีที่หลบฝนนิดนึง แต่บ้านหลังนี้น่าจะประกาศขายหนึ่งจำได้ ไปแล้วนะ หลบอยู่ตรงนั้นนะ น้องเหมียวตัวที่วิ่งตามนั่นแหละ ก็คือเจ้าของเขาไปอยู่โรงพยาบาล แล้ว เอ่อจะมีคนข้างๆบ้านดูแลนะคะ เขา friendly มาก เดินตามทุกคนเลย It's okay. คงหิวแหละ เจ้าของไม่อยู่
Same thing, you know what I mean?
กินใหญ่เลย ก็ขอให้เจ้าของน้องเหมียวกลับมาไวๆนะ อากาศหนาวๆทำซุปมันฝรั่งกินนะคะ ก็มีมันฝรั่ง มีน่องไก่ มีมะเขือเทศ มีแครอท มีหัวหอม แล้วก็หนึ่งใส่ celery ลงไปด้วยนะคะ อากาศหนาวๆเนาะ เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย แล้วเดี๋ยวรอมะเขือเทศนิ่มอีกนิดนึง แล้วเราก็ไปตักเสิร์ฟกันนะคะ ซุปมันฝรั่งใส่น่องไก่เราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องหาอะไรกินที่มันทำให้ร่างกายเราอบอุ่นเนาะ ก็หนึ่งไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีใส่มันฝรั่งใส่แครอทใส่ celery ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะอ้อใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หิมะก็เริ่มตกแล้ว ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย